ตกปลาสีขนที่แหลมแท่นนะครับด้วยซาบิกิหนังปลาแท้นะครับไซส์มันสวยครับมันเลยวิ่งเนี่ยลงลงแป๊บเดียวผลงานเลยเพิ่งลองครั้งแรกเลยใช่ไหมพี่ติดใจเลยไหมพี่ วันนี้ผมจะมาทดสอบซาบิกิหนังปลาแท้นะครับในชุดก็จะมีลูกหมุนกับกิ๊บในตัวนะครับเราแค่ผูกกับสายหลักแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับส่วนกิ๊บอันสุดท้ายนะครับให้เราเกี่ยวกับตะกั่วที่มันเป็นห่วงนะครับผมแนะนำสักสามสิบกรัมครับแค่นี้เราก็โยนได้เลย หุยหุยโดนโดนไม้แรกผมลืมกดถ่ายไม้ที่สองก็โดนครับผม มาแต่ตัวน่าจะมาตัวเดียวนะตัวนี้อ๋อสีขนครับแต่เป็นสีขนน้อย เนี่ยไซส์กำลังกรอบครับอันนี้เราก็จะสะสมไว้ทอดก่อนนะรู้สึกว่าตัวฝูงแรกจะตัวสวยกว่านะครับวิธีตกไม่ยากครับก็แค่โยนโยนไปครับก็แค่โยนไปถ้าเจอฝูงมันก็มันก็แค่หนักแค่นั้นเลยครับ อุ้ยอุ้ย โดนโดน ตามมาใกล้ๆเลยอุ้ยตัวสวยตัวสวยกำลังวิ่งเลยหืมนี่ มาแล้วตัวสวยของวันครับไม้ที่สามโดนเฉยนี่ครับผลงานซาบิกิหนังปลาแท้ของเรานะครับตัวสวยนะพูดถึงเนี่ยตัวกำลังสวยเลย เอาโดนโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วมันกินผิวน้ำมาวันนี้ถือว่าน้ำเดือดมากนะวันนี้ลงเป็นกินเลยครับเนี่ยครับเรารีบปลดแล้วก็รีบทำรอบกันเพราะว่าพวกนี้มันมามันมาเป็นฝูงนะครับบางทีมันอาจจะหยุดกินก็หยุดกินไปดื้อๆเลยครับหนังปลาแท้ของเราทำงานครับวันนี้ เดี๋ยวไม้นี้ผมจะลองตีผิวน้ำเอ้าโดนอีกแล้วเห็นปะ จริง กินโคตรเดือดตีไปเนี่ยเห็นปะผมเพิ่งลงแป๊บๆเองมันกินเลยอะแทบไม่ต้องทำจังหวะอะไรให้มันอะมาถึงตรงนี้ก็ต้องรีบยกนะครับเดี๋ยวจะติดหัวสะพานเป็นไง นี่ขนาดไม่ต้องออกแรงเลยนะสองตัวแล้วครับโห ถือว่าได้ได้ผลมากๆเลยนะเอาง่ายเหนื่อยอ่ะไม่ต้องพักอะครับงานนี้ใครสนใจนะครับเข้ามาที่ร้าน เอ็ม ฟิชชิ่ง บางแสนได้เลยนะผมมีวางจำหน่ายวันนี้วันแรกเลยนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันได้เลยนะ อุ้ยโดนโดนโดนเที่ยวนี้โดนครับโดนอีกแล้ว อะไรกันเนี่ยเนี่ยมันต้องอย่างนี้ครับตกปลาน้ำเดือดมันต้องอย่างนี้นะครับใครสนใจซาบิกิหนังปลาแท้นะครับติดต่อทางร้าน เอ็ม ฟิชชิ่ง บางแสนได้เลยนะเปิดสามโมงเย็นครับผมปิดตีสามเข้ามาดูกันได้เลย <laughs> มีแต่ลูกมันครับวันนี้ บอกแล้วครับเป็นเบือเป็นเบือโหพูดถึงผมก็เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกถือว่ากินดีกินเดียวเรื่องเลยอะ อุ้ยโดนโดนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอ้าวมันจะเดือดอะไรขนาดนั้นครับโอ้โหมันเดือดจริงๆนะวันนี้โหทดสอบวันแรกผมติดใจเลยบอกตรงๆนี่ สายทอดกรอบเหมือนเดิมครับผมผมก็เพิ่งรู้ว่าหนังปลามันเด็ดก็วันนี้เนี่ยแหละโอ้โห อุ้ยโดน ทำอะไรกินไหวเนี่ยวันนี้โอ้โห เอ็มฟิชชิ่งบางแสนครับแวะคันเข้ามาได้เลยครับถ้าไม่สะดวกเข้ามาก็แชทมาแล้วกันเดี๋ยวผมจะส่งให้ครับผมโอ้โหกินเต็มคำเลยดูดิไม่มีเกี่ยวข้างครับงานนี้ โอ้ยโดนโดนโดนอีกแล้วครับโอ้โห ไซส์เริ่มดีขึ้นมาแล้วครับ ครับผม อ่าซาบิกิหนังปลาทำงานครับอันนี้ เพิ่งลองครั้งแรกเลยใช่ไหมพี่ติดใจเลยไหมพี่ อ่าได้ได้ไปทอดแล้วได้ไปทอดแล้ว อันนี้อะไรพี่ปลาพวงเหรอ โอ้โห อะไรอะพี่ไอเปีย อุ้ยตัวสวยโอ้โหขอบคุณมากครับพี่อุ้ยตัวนั้นสวยมากอะ
นี่ใช่เอ็มโยเบานะ
ใช่ครับพี่
ว่าแล้วเอ็มโยเบา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จำเสียงได้
<laughs> จำเสียงได้ด้วยโอ้เมื่อวานเยอะเหรอ
โอ้โหเนี่ยไซส์นี้งั้นเลยเมื่อวานนะ
โอ้วันนี้ผมมาเก็บตกนะเนี่ยโอเคครับ อุ้ยโดนโดนอืมเอาอีกแล้วงานนี้อะไรกันเนี่ยมันจะกินทุกไม้เลยเหรอเป็นไปได้ไง งงมากนะเนี่ยวันนี้สองตัวครับผมมันเลยดูเหมือนหนักๆ <laughs> อ่าไม่พักเลยครับวันนี้ โอ้โดนโดนโดนอีกแล้วอุ้ยเที่ยวนี้มีวิ่งเที่ยวนี้มีโอ้ยไซส์มันสวยครับมันเลยวิ่งเนี่ยผมว่าแล้ว อุ้ยตรงหัวสะพานก็โดนกันอีกแล้วตอนนี้ดูขึ้นแต่ละตัวไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะอุ้ยสองตัวเลย อันนี้อะไรลุงหนังปลาใช่ไหมครับหนังปลาขอดูหน่อยนะครับ นี่เอ้ยลงลงแป๊บเดียวได้ไงผลงานเลยสวยเลยครับ ตัวน่าจะสวยครับเที่ยวนี้ดึงอ่ะ นี่มันต้องอย่างนี้สิอ่า
ตัวยาวๆหมดแล้วเมื่อกี้
เอาหลุดแล้วพี่โอ้โห <laughs> กินพร้อมกันเลย ถึงก็ต้องเอากระแป๋งมารอ <laughs> อู้รู้ตัวยังสวยอ่ะ เฮ้ยโดนโดน เรียบร้อยครับโดนอีกแล้ว มาแล้วนี่ โอ้ไซส์เนี่ยบอกเลยย่างอย่างหอมอ่ะ